สวัสดีค่ะ
น้องวิรินลูกสาวเวียร์วิกกี้ถ่ายแบบน่ารักมาก เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวของหนุ่มเวียร์ศุกลวัฒน์ที่มักจะออกมาอัปเดตภาพความน่ารักของลูกสาวน้องวิริน ให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอด และถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของบ้านนี้ ก็มักจะเห็นว่าหนุ่มเวียร์นั้นเป็นสายเที่ยวที่แท้ทรู มักจะพาลูกสาวและภรรยาวิกกี้ออกไปผจญภัยท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะขึ้นเหนือหรือว่าล่องใต้ น้องวิรินก็พร้อมลุยกับคุณพ่อได้ทุกที่ พาเที่ยวตั้งแต่เด็กๆแบบนี้ ก็ทำเอาหลายคนต่างชื่นชอบไลฟ์สไตล์การเลี้ยงลูกของบ้านนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดวิกกี้ได้ออกมาเผยภาพความน่ารักของลูกสาว ในชุดสีน้ำเงินผูกโบสุดน่ารัก นอนหลับปุ๋ยยิ้มหวานอย่างมีความสุข ภายในแคมป์น้อยๆสุดน่ารัก พร้อมกับหมอนท่อนไม้ โดยคุณแม่ยังลงแคปชั่นว่า เบบีตุยกลางแคมป์เลย ฝันหวานนะคะ เจอความน่ารักของหนูน้อยวิรินกันเข้าไปก็ทำเอาแฟนๆต่างก็รีบเข้ามากดหัวใจ ในความน่ารักของน้องวิรินกันรัวๆเลยค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ